เราก็อยู่ในเกม Roblox เช่นเดิมล้อเล่น นี่เป็นเกม The Baby in Yellow นะครับ คลิปนี้จะเป็นหลายๆ EP เลยนะครับ EP มีหลายๆ EP เลย อันนี้ผมเล่นให้คืนนึงก่อน ส่วนคืน2เดี๋ยวส่งให้ คืน2เดี๋ยวผมเล่น เดี๋ยวมันมีหลาย EP โอเคนะครับ แต่ต้องถามก่อน ทำไมผมหายไปนานหลายวันตั้งหลายอาทิตย์ ผมเรียนหนังสือมาเอง ก็จริง ก็หาความรู้เฉยโอเคทุกคน โทษทีน้อง โทษที ไป โอเค เอานมให้ไหม จัดไปให้ โอเค ยิ้มแล้วใช่ไหม อันที่ผมเคยเจอเกมนี้เพิ่งมาเล่นครั้งแรก เอาเหม็นหึงเลย โทษทีพี่เมาไปหน่อยเรากับพี่โบ๊กเลยที่เล่นเนี่ยเดี๋ยวเขาหาว่าเราเหมือนนั่นแหละเขา ไปไหนของเองวะ เองไปไหน อุ้ยจะไปตรงนู้นทำไม โอเค พาเด็กไปนอน โอเค นอนดีๆนะ นอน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 ดีๆนอนให้หัวติดหมอนหน่อยไม่เป็นไรหรอกโอเคนอนอย่างนี้ไปก็ได้ ไอ้นี่ทำได้ปะ ทำได้แล้วไม่ใช่เหรอ โอเคปิดไฟ หลับฝันดิ สงสัยติดบั๊กไปหน่อยมั้ง โอเคไปดูทีวีดีกว่าผ่อนคลายเลี้ยงเด็ก เวนี่ เดี๋ยวว่า ว่างๆจะมาเล่นในเกมเฟรดดี้เอ๊ะ ลงทำไมอะ โอ้ลิชิซิซัสไคร ไหนอะอู้หู ไปอยู่ตรงนู้นเฉย ได้ยังไงเร็วเราอะพริบตาเดียวเลย ไม่กี่พริบตาก็เห็นลงไปข้างล่างแล้วโอเคนอนไป อย่าให้เห็นอีกนะ ไปดูที่ เปิดไฟหรือเปล่าเนี่ย ดีไม่ได้เปิด เมื่อกี้ผมเห็นอะไรอ่ะ หยิบนางไม่ได้เขานางเป็นผู้หญิงนี่หว่านึกว่าเอง โทษทีนะน้องเมื่อกี้เห็นตาสีอะไร เฮ้ย ลองอีกเถอะไปยัดช่องฟิตไม่ใช่ดิโทษทีที่เรียนแบบพี่โป๊กนี่หว่า EP นี้ก็จบแล้วนะครับ EP ที่1ส่วน EP ที่2ผมจะไปทำให้นะครับ